เรื่องพิธีกรรมที่ทำให้ครูมียอดขายรัวๆ ปิดยอดไปเมื่อเดือนธันวาเดือนเดียว 21 ล้าน ให้คุณเตรียมข้าวสารใส่ภาชนะที่คุณคิดว่ามันคู่ควร อาจจะเป็นเครื่องลายคราม อาจจะเป็นเบญจรงค์ที่คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเกิดความมั่งคั่งอ่ะครูก็ใส่ข้าวสารให้เกือบเต็ม แล้วให้คุณเตรียมเหรียญ 25 สตางค์เหรียญ 50 สตางค์เหรียญ 2 บาท เหรียญ 1 บาท เหรียญ 5 บาท เหรียญ 10 บาท ธนบัตรใบละ 20 บาท 50 บาท 100 บาท 500 บาท 1,000 บาท ใครมีเงินต่างประเทศเอาใส่ไปด้วย แต่งให้สวยงาม ส่วนท้ายของเลขธนบัตรจะเป็น 59 95 65 56 8 8 8 เลขพลังงานดึงดูดพวกนี้ได้หมด ให้คุณพับเงินให้สวยงาม เสร็จแล้วทุกวันห้ามขาด ให้คุณสวดบทพระคาถาเงินล้าน 9 จบ ให้คุณบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด บ้านเลขที่อาชีพของคุณ ให้คุณหาสรรหาคำที่มีพลังงานด้านดี ขอบคุณเงินเหรียญ 25 สตางค์ ขอบคุณเงินเหรียญ 50 สตางค์ ขอบคุณเงินเหรียญ 1 บาท ขอบคุณเงินเหรียญ 5 บาท ขอบคุณเงินเหรียญ 10 บาท ขอบคุณธนบัตรใบละ 20 บาท ขอบคุณธนบัตรใบละ 50 บาท ขอบคุณเงินทุกสกุลเงิน ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีฉัน อย่างเหลือกินเหลือเก็บ ขอบคุณที่ทำให้ฉันเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่รักฉัน ฉันรักพี่เงิน ขอบคุณที่พี่เงินทำงานได้อย่างดีเยี่ยมทำหน้าที่ของพี่ได้อย่างสุดยอดสุดกำลัง ขอบคุณที่ทำให้โลกใบนี้เฟื่องฟู เพิ่มเติมมั่งคั่งร่ำรวย คุณต้องฝึกพูดคำพูดพลังงานสูง คุณจะต้องพูดจนคุณเกิดแรงสั่นสะเทือน คุณต้องสั่งให้จิตใต้สำนึกกับจิตสำนึกของคุณ มันจูนกันให้ได้ มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้ได้ คุณต้องรู้สึกเป็นอย่างนั้น คุณต้องรู้สึกรักเงินทุกจำนวน คุณต้องรู้สึกสำนึกรู้คุณ คุณต้องรู้สึกชื่นชมทุกจำนวนที่คุณมี และทุกจำนวนที่คุณจะได้รับเข้ามาในอีกไม่ช้านี้